สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม ที่มีผลไม้เยอะแยะไปหมดเลยนะ มา ชื่อเกมว่า Winter Sweet นี่ขึ้นรูปให้ดูเลยแนะนำนะเกมนี้ผลไม้เต็มไปหมด มาเราเริ่มวันนี้เริ่มที่300บาทนะครับอยากจะรู้ว่าได้เท่าไหร่จริงๆมา นี่นะถ้าผลไม้อันไหนเยอะสุดมันก็จะแตกนะแต่ถ้ามันเท่ากันมันก็จะไม่แตกอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ มาอันนี้เบสอยู่ที่เริ่มต้นที่6บาทนะครับ6บาทไปก่อน มาหมุนไป ถ้าเป็นไข่สีทองอาจจะได้เยอะถ้ามันแตกอ่ะแต่ถ้าเป็นพวกผลไม้ก็ได้นิดเดียว ผลไม้ได้นิดเดียวถ้าเจอผลไม้ได้นิดเดียวอันนี้ได้นิดเดียวเนี่ย ถ้าเป็นพวกเยลลี่อะไรเงี้ย จะได้เยอะหน่อย มา เกมนี้เป็นเกมแบบสไตล์ง่ายๆภาพน่ารักน่ารัก ชิวๆมาขอดูซะหน่อย เกมนี้คนมีอายุน่าจะชอบกันนะครับ มา นี่ยังขาดทุนอยู่นะแต่เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะมันจะ เขาเรียกว่าไง ถ้าได้ไอ้ลูกกวาดใหญ่ๆนะ เรียงกัน3อัน จะระเบิดเนี่ยมันจะต่อไปเรื่อยๆคล้ายๆโลมานะที่แบบต่อนี่ไงไอ้ไข่สีทองเนี่ยได้เยอะ โอเคกำไรมาละกำไรเริ่มมาละ อันนี้ที่ผมกดโหมดเทอร์โบนะมา หมุน10ครั้งไปต่อเนื่อง บุบ ว่างเปล่าครับ ว่างเปล่าเลยอ่ะ แต่ว่างเปล่าไปถึงไหนไม่เอา เนี่ย นี่ไงมาแล้วมาแล้วใน free spin 10ครั้งมา เข้ามารอดูกันแล้ว10ครั้งจะได้เท่าไหร่ โอเค ได้ก็ดีกว่าไม่ได้ละจ้า โอ้ย นี่มันจะมีไอ้คูณอย่างเงี้ยด้วยนะถ้าแตกรู้ว่ามันจะคูณแต่มันก็ยากอยู่ในระดับหนึ่งแต่ได้ free spin ก็ดีอะนี่มา60โอเคต่อแตงโมต่อปะเนี่ยโอเค แตงโมต่อละมาโอเค อร่อย วันนี้รับบทมาโดยเป็นหมีแพนด้านะ คลิปแรกๆนะจะเป็นแมว โอ้โห10โอเคยังถือว่ากำไรอยู่แต่ได้น้อยกว่าที่คาดไปมันไม่ค่อยหลุดมาโอเคกำไรมา100กว่าบาทนะอันนี้หมุน อันเนี้ยถ้าหมุนตรงเนี้ยมันจะได้รางวัลแกรนนะแต่มันก็ได้ยากอยู่แตกเป็นแสนบางทีมีนะครับ โอเค เพิ่ม bet ละผมเพิ่ม bet ละ10แล้วกันมา อันนี้แบบ สามรอบเก่าเหมือนเดิม กดไปเอาเป็น infinity เลยแล้วกันมา โอเค มีอะไรอีกไหมเนี่ยอันนี้ อยากได้ไข่ทองเยอะแตงโมมา หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์ โอเคอันนี้5อันมี spin มาอีกแล้ว มี spin 10มา นี่ผมเพิ่ม bet ไปแล้วนะ เฮ้ยคูณมันมาแล้วมันไม่ติดกันไหม เฮ้ยเจ๋งเงียบเป็นปลาช้าเลยเฮ้ย โอ้โหเงียบกริบเลยครับ โอเคอันนี้แหละโอเคโอเคได้อยู่ ปุ๊บมาโอเค ต่อเนื่องไหมเนี่ยโอเคยังต่อให้อยู่ เงียบเฮ้ยคูณ4มา โอเค สุดยอดสุดยอดมา โอเค544นะรอบนี้นะ544นะเหยียดเป็ด มา เออเหอะเงียบกริบ ไม่เป็นไรรอบนี้โอเคอยู่บวกมา594นะ ปุ่มขึ้นเป็น964แล้วไปต่อครับไปต่อ เกมนี้แนะนำนะเล่นเพลินมากเลยแม่ง วิ่งอ้าวมาโอเค ไม่วิ่งจนตาลายเลยผลไม้ โอเค ใครอยากเล่นไปได้นะ @xo289 ขึ้นให้ด้านบนนะมีกิจกรรมเครดิตฟรีด้วย ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะ กด Subscribe ช่อง xo289 นี้ไว้ด้วยนะอ้าวหมุนอีกแล้ว เอ้ยโหนึกว่าจะแตกโชว์แบบแกรนซะหน่อย เนี่ยนะไอ้หมุนเมื่อกี้ข้างบนมุมขวา จะได้เงินตามจำนวนที่มันเขียนไว้เลยนะสีตามนั้นเลย ผมเพิ่มเบ็ดไปเป็น14แล้วนะ เออเหอะมา โอเคอยู่ จะมีอะไรน่าตื่นเต้นนะโอเค140ได้เรื่อง ได้อยู่จ้า โอ้โห3อันไม่พอนะ ไปอีกดิ แป๊บนึงนะครับ ผมว่าเน็ตผมไม่ค่อยดี รอมันลั่นกัน รอมันลั่น ไป หมุนไปต่อหมุนไปต่อ เงียบเงียบ ทำไมมันถึงได้เงียบแบบนี้นะจ๊ะ โอ้โหหงุดหงิดเน็ตตัวเองมากเลย สักครู่ มา โอ้โหยผลไม้ หัวตืด 10 รอบปะวนไป แตงโม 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 แตงโมจินตลามาใหม่ โอ้โห นึกว่าลูกกวาดจะมาสักหน่อยเว้ย กล้วยไอ้ฮี อยากได้สีทอง ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ไอเกมผลไม้ Sweet Winter Winter Sweet เนี่ย เอาไว้เล่นแบบเพลินๆนะ ไม่หวือหวา แต่ก็ได้กำไรนะ แต่ก็ได้กำไรนะเกมเนี่ย ไปเรื่อยๆ ไป โอ้ อู้ อู้ ไม่ได้เว้ย เออแพนด้าเซ็ง แพนด้าเซ็ง จุบ จุบ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะ ได้1,000แล้วเดี๋ยวก็ใกล้ ใกล้จะพอแล้วล่ะ โอเค ไข่มาอีก ได้เลิกแล้วล่ะ ได้ไข่มานี่ได้เลิกแล้วล่ะ โอเค 1,178 ไป สำหรับการรีวิวเกมนี้ก็ ประมาณนี้นะ ใครอยากเล่นไปได้นะ @xo289 ไว้เจอกันวันหลังนะครับผม ตืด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 
Taripapa, paripari, bila bari senden lando ya bari papa, bari.